สนับสนุนโดยซีมาครีม Lotus Impression
อ้าวเป็นอะไรลีหนูร้องห่มร้องไห้เป็นอะไรลูก
นี่พ่อรู้ไหมอะ
จะรู้ได้ยังไงอะก็ลูกยังไม่ได้เล่าให้พ่อฟังเลยอะ
ก็ใช่ดิหนูยังไม่ได้เล่าให้พ่อฟังอะ
เอาว่าจะร้องห่มร้องไห้มีอะไรหรือลูก
พ่อรู้ไหมอะเมื่อคืนก่อนอะไอ้สมชายที่อยู่ข้างบ้านเราอะ มันปีนหน้าต่างเข้ามาลักหลับหนูอะ
ฮะ นี่ไอ้สมชายมึงจะอยู่ร่วมโลกกับกูไม่ได้กูจะฆ่ามึงอีหนูเอาปืนมาพ่อจะไปยิงมันเอาปืนมา
พ่อจ๋าไม่ต้องหรอกจ้ะพ่อ
ทำไมล่ะลูก
หนูอะแก้แค้นมันเรียบร้อยแล้ว
มึงไปล้างแค้นเป็นยังไงล่ะลูก
แหมพ่อก็เมื่อคืนนะสิคะหนูอะปีนหน้าต่างเข้าไปบ้านมันบ้างหนูอะลักหลับมันไปตั้ง4 ครั้งเลยพ่อ
สี่ครั้ง
เห็นไหมล่ะพ่อหนูอะได้กำไรตั้ง3 ครั้งแน
โอ้โห่ ไม่น่าเชื่อว่าลูกพ่อเนี่ยจะมีสมองที่ล้ำเลิศมีความพยายามขนาดนี้อีลูกเวนกูจะปีนหน้าต่างไปลักหลับผู้ชายแล้วกูจะเอาหน้าไปไว้ไหนเอาปืนมาเอาปืนมาเอามาเลยทีนี้แหละมึงได้ตายสมใจแน่
พ่อจะเป็นไปยิงสมชายมาเหรอคะ
ไปยิงทำไมไอ้สมชายยิงมึงไอ้ลูกโง่ไปลักหลับผู้ชายมึงจะอยู่ไร
ก่อนบ่ายคลายเครียด สนับสนุนโดย น้ำผลไม้อมิตา กาแฟคอฟฟี่โกลด์ ยาแก้ไอ LP น้ำดำตราเสือดาว
เฮ้ยหยุดก่อน ใช่ที่นี่หรือเปล่าฉันก็จำทางไม่ได้เหมือนกันเนี่ย เฮ้ยแกช่วยฉันหน่อยดิดมกลิ่น ทางไหนทางไหน ทางนู้นเหรอเออค่อยๆดมไปค่อยๆดมไปดมไปอยู่ไหนน้องมะเหมี่ยวอยู่ตรงไหนเออ เออเออเออเฮ้ย ใจเย็นไม่เอาไม่เอาใจเย็นนะไม่เอาไม่เอาไม่เอาดำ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 แถวไหนอะแถวนี้ใช่เหรอใครจะมานอนกันแถวนี้อะ ตรงนี้เหรอ ไหนอะ เฮ้ย
พี่จาปู
เฮ้ย มะเหมียว มาทางนี้มานี่ อยู่นู้น
พี่ชาปูพี่มาได้ไงอะ
พี่คิดถึงมะเหมี่ยวจริงๆเลยอะ ทีแรกมาไม่ถูกอะให้หมาดำอะมันดมกลิ่นมาถึงนี่เลยอะ มะเหมี่ยวคิดถึงใจจะขาด คืออย่างนี้ พี่มีของมาฝากด้วยอะ จ้ะจ้ะ เก็บไว้นะ
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย นี่น้องมะเหมียวไปยุ่งอะไรกับพวกสกปรกเนี่ยฮะ พูดไม่รู้เรื่องไง ตามตื้ออยู่ได้เขาไม่ซื้อก็ตามตื้ออยู่ได้ ขายอะไรฮะ อะไรเนี่ยเอาพวงมาลัยเน่าๆอะไรมาขายเขาฮะ อะไรเดี๋ยวเตะเดี๋ยวเตะเดี๋ยวเตะ เท่าไหร่1,000พอไหมวะเฮ้ย อ่ะ1,000สำหรับพวงมาลัยเน่าๆนะ นี่น้องมะเหมียวถ้าน้องมะเหมียวอยากได้พวงมาลัยดีๆสวยๆอะทำไมบอกพี่ล่ะจ๊ะพี่ได้พาไปซื้อไงอย่างไอ้พวงมาลัยเน่าๆเนี่ยอย่าไปสนใจมันเลย
เฮ้ยอะไรมึงเนี่ย เหมียว ไอ้หน้าเหี่ยวเนี่ยเป็นใครอะ
ฟังไว้ให้ดีนะ ไอ้หน้าเหี่ยวอย่างฉันเนี่ยนะเป็นแฟนกับมะเหมียวเว้ย
เหมียว พี่ขอโทษนะ ต่อไปพี่จะไม่มารบกวนเหมียวแล้วล่ะ อะไร อะไรเนี่ย
อะไร
คนกำลังสนใจกูเป็นพระเอกเนี่ย
ใครพระเอก
กูเนี่ยพระเอก
กูเนี่ยพระเอกเว้ย
พระเอกอะไรอ่ะ
พระเอกหมาเว้ย
อ๋อ เป็นหมาพระเอก
เออ
ไปเถอะอ่ะ
ชาปู
มะเหมียวเป็นอะไรไหมอะ
เฮ้ยมะเหมียวไม่เป็นไรหรอกดีที่ฉันมาทันรู้เปล่าที่ฉันบอกก่อนเลยนะถ้าไอ้เมื่อกี้เนี่ยมันพูดอีกสักคำสองคำนะฉันจะกระทืบมันกองตรงนี้เลย
งั้นพี่อลังคะ งั้นมะเหมี่ยวขอตัวไปเรียนก่อนนะคะ
อ๋อได้จ้ะแล้วอย่าลืมนะคืนนี้เราไปทานดินเนอร์ด้วยกันนะจ๊ะ
งั้นเดี๋ยวพี่อลังไปรับมะเหมี่ยวที่หอแล้วกันค่ะ
พี่จะเอารถลีมูซีนไปรับเลยจ้ะ แววอะไร
เพื่อนเราสมหวังแล้วเว้ยเร็วมาเร็ว
อย่าลืมนะจ๊ะ Yes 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 yes
เย็ดอะไร
อุ้ย
ตายแล้ว
ฮะ เย็ดอะไรเย็ด
พ่อครับ
ทำไมตบ
ใคร
เย็ดอุ้ยไม่
ยืนบ้าอะไรของแกเนี่ยไอ้ลัง
พ่อมาอ่ะ
อ้าว
เดี๋ยวสมองรวมเดี๋ยวเถอะตามหาแกอยู่ตั้งนานเนี่ยก็จะตามหาแกให้ไปพบกับคุณหนูคิมเบอร์รี่เขา
ยังไงเนี่ยลูกฮะ
คือใครอะคิมเบอร์รี่ไม่ได้นะพ่อเมื่อกี้ผมกำลังคุยกับรุ่นน้องอยู่
โอ้ยไร้สาระมากเลยนี่ลูกจ๋า คิมเบอรี่ไงลูก หนูคิมเบอรี่เนี่ยนะเขาเป็นลูกเจ้าของบริษัทเดินเรือไงลูก
ครับแม่
นะหนูต้องไปเจอเขาเข้าใจไหมลูกฮะ ครอบครัวเราเนี่ยจะได้สบายสักทีนะลูกนะ
ครับ
เนี่ย แกเข้าใจไหม ไอ้อลัง
ครับ
เพราะว่าตอนนี้บ้านของเราเนี่ยนะตอนนี้เงินทองมันล่อยหลอไปเต็มทีแล้ว
อืม
แล้วเจ้าคุณปู่ก็ยังไม่ตายมรดกก็ยังไม่ได้เซ็นพินัยกรรมก็ยังไม่ได้เปิดเพราะฉะนั้นเราต้องหาแหล่งบ่อเงินบ่อทองใหม่เพื่ออนาคตของเราเนี่ยถ้าเงินทองมันไม่พอจะเอาที่ไหนมากินกันเข้าใจยัง
อืม
แต่ตอนนี้คือผมมี รุ่นน้องอยู่ครับและอย่างไอ้คิมเบอร์เลอร์อะไรของ
คิมเบอร์รี่
คิมเบอรี่ ไม่ได้เจอเลยลูกนี่
คิมเบอร์รี่อะไรของพ่อกับแม่ผมยังไม่เคยเห็นเลยครับว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงอ่ะ
โอ้ยนี่ลูกเอ๋ยแม่เนี่ยไม่อยากจะเมาให้ฟังลูกแม่ไปเห็นมาแล้วหน้าตาเนี่ยนะโอ้โหยอย่าให้พูดแบบ สวยมากน่ารักที่สุดเลยอะลูกนี่แม่กระดากปากมากเลยเนี่ยเล่นเป็นแม่แกเนี่ย
กูก็กระดากเหมือนกันที่เป็นลูกมึงเนี่ย
เข้าใจอย่างลูกที่แม่เขาพูดอ่ะ
เข้าใจไหม
ครับ
ฮะและอะไรแกอะไรเด็กอะไรของแก
อืม
ก็คือรุ่นน้องอ่ะคือผม ตอนนี้ผมชอบรุ่นน้องอยู่คนนึงครับ
โอ้ย
แล้วจะไปกับไอ้คิมเบอร์รี่ได้ยังไงอะครับพ่อ
ไอ้พวกผู้หญิงพวกเนี้ยแกก็คิดซะว่ามันเป็นหมากฝรั่งสิวะเคี้ยวให้หมดรสหวานแกก็คายทิ้งไป
อืม
แต่คลังแสงของแกเนี่ยนะมันคือหนูคิมเบอร์รี่ฮะเป็นบ่อเงินบ่อทองของเราเรียกว่า คุณหนูคิมเบอร์รี่เนี่ยเป็นตัวเงินตัวทองของบ้านเรานะเว้ย
โอ้ย
อุ้ย
ตัวเงินตัวทองไม่ดีเป็นแบบว่ามีเงินมีทองดีกว่าค่ะคุณพี่
เป็นตัวนำเงินนำทองเข้าบ้านเราไอ้พวกผู้หญิงคนอื่นนะแกก็ใช้ตังค์ฟาดหัวมันซื้อกินก็แค่นั้นเองแต่นี่
อืม
เงินมันก้อนโตเว้ย
ใช่
พ่อพูดซะผมอยากเห็นหน้าเลยครับ
อู้ดีลูกอยากเห็นเขาใช่ไหมลูกฮะ ถ้าอยากเห็นเนี่ยวันนี้เขาตามมาด้วยลูก
ครับ
นี่แม่พยายามยีหัวจะแก่แม่แก่ไม่ทันลูกจริงๆนะเนี่ย
แม่ย้ำไหมอ่ะ
วันนี้เขามาด้วยอยากเจอไหมลูก
ครับ อยากเจอครับ
นี่ถ้าแกอยากเจอนะแกเห็นรับรองแกจะต้องตกใจ
ครับ
ไปเจอเลยไหมลูก
ไปครับ
พ่อจ๋าให้ลูกเจอเลยไหมจ๊ะ
เฮ้ยลูกคนเดียว อย่าลามมาถึงพ่อ
อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะเจอเลยนะลูกนะ
จ้าแม่
อ้าวเปิดตัวหนูคิมเบอรี่
คิมเบอรี่
แม่อะไรแม่อะไรแม่อะไรอะไร ทำไม หยุด
ใครมีอะไร
ทำไมไปแล้วเว้ยออกไปตัวอะไรตัวอะไร
มีอะไรมีอะไรใจเย็นใจเย็น ตัวอะไรอ่ะ
นั่นน่ะมันเข้ามา
ใครเข้ามา
ไอ้ตัวนั้นน่ะ
แกจะบ้าหรือเปล่าตัวอะไรตัวอะไร
ตัวอะไร
ตัวอะไร
ติด ห้ามอะไรแม่
แหกตาดูก่อนค่ะคุณพี่หนูคิมเบอร์รี่เขามากับเรา โอ้โหถีบกิ้งเป็นลูกขนุนเลยเมื่อกี้
หนูเองค่ะคุณพ่อ
โอ้ยหนูคิมลูกโอ้ยหนูคิม
โอ้
โทษพ่อขอโทษ พ่อก็ตกใจลูก
ลูกมันไปถีบเขาทำไมนี่ไงลูก
ทานโทษตระกูลคุณพ่อนี่เป็นเจ้าของค่ายมวยกันก่อนหรือเปล่าคะเนี่ย
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด
ใครอะ
นี่
ไอ้ลังนี่หนูคิมเบอร์รี่
คิมเบอร์รี่คู่มั่นลูกไงลูก
อุ้ย พี่ลังเหรอคะ สวัสดีค่ะพี่ลังค่ะ
เข้ามานะเข้ามาถีบนะ
ฮะ
อย่าล้อเล่นกับน้องเขา
อุ้ยพี่ลังหล่อจังเลยอะ
หล่อไหม
คุยกับเขาเลยลูก
พี่ลังคะเราเจอกันครั้งแรก ก็อย่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะคะ โรงแรมที่ใกล้ที่สุดอยู่ไหนคะ
ฮะ เดี๋ยวคุณพูดหมายความว่าไงคุณจะไปไหนจะไปทำไมในโรงแรม
อ้าวจะไปถามมาได้ไปทำอะไรก็จะพาพี่ไปขยายพันธุ์ไงล่ะคะ อ๋อไม่ใช่ค่ะจะพาคุณพี่ไปเชื่อมความสัมพันธ์นะคะก็
ไปที่ไหน
ไปโรงแรมไปครับไปทานอาหารที่โรงแรม
แล้วสภาพอย่างเธอคิดว่าโรงแรมเขาจะให้เข้าเหรอ
บ้าเหรอเราจะไปเข้าทำไมข้างหน้าเขาไม่ให้เข้าอยู่แล้วเราหนีเข้าข้างหลังไงล่ะคะ
นั่นไง
ลูกอย่าไปว่าน้องเขาทำเพื่อแม่นะลูกนะเพื่อครอบครัวเรานะลูกแม่ขอ
จะไป ครับ
ได้ไหม
ผมรักแม่ครับ
ว้ายไม่ต้องลูก แม่ลูก
เอายังไงวันนี้ยังไง
แม่ นะลูกนะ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 
ดูนี่
เข้ากันจะตายลูกหนูชื่อเล่นชื่ออะไรพี่ลังนี่ก็ลังเค นี่
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ได้เหรอคะ
คิมเบอร์รี่ค่ะ
อ๋อคิมเบอรี่
นี่ตกลงผมเรียกไม่ได้เหรอพ่อ
นะลูก
ยังไง
พ่อมานี่ก่อน
ได้ อะไรลูกอะไรใครทำอะไร
อะไรอะ
ไม่มีใครทำอ่ะจะยี่ทำไมตาปลาค่ะคุณพ่อค่ะ
อ๋อเหยียบเท้า เห็นมืดๆมองไม่เห็นลูกโทษ
ค่ะ
ตายแล้วคุณพี่
เดี๋ยวไปคุยกับลูกชายแป๊บนึง
พอละคะ
เหยียบซะรองเท้าบุ๋มเลยค่ะ
หนูไม่ดีเองค่ะที่ขวางคุณพ่อค่ะเชิญคุณพ่อค่ะโอ้ย
โทษนะลูกนะโทษนะลูกนะ มีอะไรอีกวะไอ้พลัง
นี่พ่อ
ฮะ
คือยังไงผมก็ต้อง มีอะไรกับเขาอย่างเงี้ยเหรอเรียกไม่ได้เลยเหรอครับ
จะพูดดังทำไมเดี๋ยวน้องมันได้ยินก็เสียอกเสียใจแกก็ทนไปก่อนสิเงินทั้งนั้นนะเว้ย
ทนได้ยังไงเล่า เข้าใจแล้วพ่อแต่ตอนนี้ผม เอางี้ จะให้ผมไปยุ่งกับเขาก็ได้แต่ผมขอตัวไปกินขนมหวานรุ่นน้องก่อนได้ไหมล่ะ
ไปกินขนมหวานก่อน
ไปกินขนมหวานเสร็จปุ๊บแล้วผมจะได้กลับมากินของเหลือ
อย่างนี้สภาพนี้เขาเรียกเศษอาหาร
นะ
คุณแม่คะคุณแม่
แล้วพ่อ
อะไรคะ
ทำไมพี่ลังเขาทำท่าเหมือนรังเกียจคะ
โอ้โหเขาไม่ได้รังเกียจลูกเขาขยะแขยง เขาอยากพาหนูไป กินปลาแขยงลูก
โอ้โหมันน่ากินตรงไหนคะ
แม่อยากแถแต่แม่ไม่รู้จะแถยังไงลูก
ไปกินผัดแขนงมาก็ไปกิน
เอาเถอะค่ะ
ไป
ปลาแขยง
อะไรลูก
แขนง
เอาเถอะค่ะถ้าเกิดว่าพี่ลังเขาไม่สะดวกเขาเห็นว่า คิมเบอร์รี่เนี่ยไม่มีค่าพอสำหรับเขาแล้วก็อย่างนั้น คิมเบอร์รี่ ขอไปตายเอาดาบหน้าดีกว่าค่ะ
เดี๋ยว
อะไรคะ
ลืมดาบลูก
ไม่ใช่ค่ะคุณแม่อันนี้หนูประชดก็ห้ามก็ไม่หน่อยสิคะ พี่คะ
พ่อ อะไร
พี่จะไปไหนล่ะคะจะไปทานทำไมขนมหวานเดี๋ยวไปกับน้องสิคะน้องจะพาไปพารากอนเดี๋ยวจะพาไปกินกุ้ยช่ายค่ะ
โถ มันดีกว่าตรงไหนเนี่ย
ตายแล้วกุยช่ายหากินที่ไหนก็ได้ต้องมาพารากอนด้วย
เอาค่ะ
เอางี้เดี๋ยวพ่อเคลียร์ให้เดี๋ยวพ่อเคลียร์ให้แกไปทำธุระของแกให้เสร็จพอเสร็จธุระแกแล้วแกรีบมาหาหนูคิมเบอร์รี่เขาเข้าใจไหมครับพ่อไปทำธุระแกให้เสร็จเดี๋ยวฉันกับแม่เนี่ยนะจะพาหนูคิมเบอร์รี่
เอานะ
ไปทานอาหารรอครับเดี๋ยวผมตามไปครับ
นะ รีบกลับมานะลูกทำเพื่อครอบครัวนะลูกนะเดี๋ยวระหว่างที่หนูไม่อยู่เนี่ยเดี๋ยวแม่จะพาหนูคิมเข้าไปกำจัดเห็บตัดขนรอนะลูก
ครับ ครับ ครับแม่
คุณแม่ขาไม่ใช่หนูค่ะหมาในรถหนูค่ะ
อ๋อเอาหมาในรถเขาไปทำนะลูกนะเรารีบกลับมาเพื่อครอบครัวนะลูก
ครับ เอาไปแม่เดี๋ยวเสียสาย
ไปครับ
มองอะไรลูกมองอะไร แม่ ไป
ไปเถอะคุณเดี๋ยวจะสายเชิญหนูคิมเบอร์รี่ น้องมะเหมียว <laughs> เธอไม่รอดแน่
ไม่รอดจริงเปล่าคะ
เฮ้ยฉันนะพูดคำไหนต้องเป็นคำนั้นรับรองไม่มีทางรอด
อันนี้ออกมาจากปากเลยใช่ปะ
ใช่แล้วจ้ะ มาทำไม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  ไม่รู้ตัวอะไรมาพ่อ
หนูคิมหลุดมาได้ยังไงล่ะลูก
ก็จะมาบอกลาพี่เขาอะค่ะ
ไม่ต้องบอกลาพ่อบอกไปแล้ว
ค่ะ
อย่ามานะเว้ยมีพระนะเว้ยมีพระนะเว้ย
ไปลูกไป
น้องเมียวดินเนอร์คืนนี้รับรองเธอจะมีความสุขแน่
เมียวนะนางเมียว แกทำกับพ่อกับแม่อย่างนี้ได้ไงฮะ
ลูกอยู่นู่นนี่ฉัน นี่แกทำแบบเนี้ยแกทำไม่ดีกับพ่อกับแม่แกรู้ตัวไหมฮะ
ฉันทำผิดอะไรอะ
โอ้โห นี่ขนาดนี้ยังถามว่าทำผิดอะไร นางเมียวนะนางเมียวทุกคนในเผ่าเนี่ยรอคอยแก รอคอยชื่นชมแกกลับมาแต่แกมาทำอย่างเงี้ย แล้วมันจะ โอ้ย
นี่ และไอ้คนที่มันทำให้แกเป็นแบบเนี้ยมาเป็นใครและทำไมมันไม่มา
เขาไม่รับอะ
นี่เอ็งท้องไม่มีพ่อ
อะไรนะแกพูดว่าไงนะ
มันท้องไม่มีพ่อ
มันท้องไม่มีพ่อได้ไงแกก็ยืนหัวโดอยู่เนี่ย นี่เท่ากับว่ามันท้องเนี่ยมีทั้งพ่อแล้วก็มีทั้งแม่ด้วยนะเว้ย
จะตลกอะไรเนี่ยมันจะมาตลกในรายการอย่างนี้ทำไมเนี่ยฮะ
อ้าวไอ้บ้าตอนนี้มันรายการตลกนี่หว่าแกจะบ้าหรือไง
ฉัน หลงไม่เล่นตลกมาหลายปีแล้วนะเนี่ย เฮ้ย
บ้า
โอ้ นางเมียวนะนางเมียว
พ่อจ๋าแม่จ๋า ฉันขอโทษ ฉันขอโทษที่ทำให้ทุกคนผิดหวัง
ขอโทษแล้วมันได้อะไรอ่ะ มันได้อะไร ฮะ เรื่องมันเป็นอย่างนี้แล้ว ยังไงเองก็อยู่ที่นี่ไม่ได้
พ่อ
แกนี่มันใจร้ายจริงๆเลย
ฉันไม่อยากจะใจร้ายกับลูกหรอก ยังไงมันก็เป็นลูกฉันและไอ้เด็กในท้องนั่นก็เป็นหลานฉัน เฮ้ย
แต่นี่มันป่องมาแล้วแกจะทำยังไงอะฮะแกก็ต้องช่วยลูกสิเข้าใจไหมแกต้องหาทางช่วยลูก
แล้วไม่ต้องมาบอกนะไอ้คนไอ้พ่อกับลูกแล้วมันทิ้งกันไม่ได้อยู่แล้วมันตัดกันไม่ได้ขายกันไม่ขาดหรอก
แล้วจะช่วยลูกยังไงอะ
ถ้าอยู่ที่เนี่ย
อยู่ที่นี่ไม่ได้
มัน ไม่ได้เป็นขี้ปากของชาวเผ่าเราแน่นอนก็รู้อยู่แล้ว
แล้วแกจะให้มันไปอยู่ที่ไหน
ก็ต้องส่งไปอยู่ที่ญาติในเมืองนู่น รอให้มันคลอดซะก่อนแล้วค่อยว่ากันอีก
แต่ว่าฉันว่ายังโชคดีนะเนี่ยเรื่องที่มันท้องป่องขึ้นมาเนี่ยโชคดีนะที่คนในเผ่าในหมู่บ้านเรายังไม่มีใครรู้เรื่องนี้เนี่ย
ก็นั่นน่ะสิ
ไปเลยผู้เฒ่า ไปดูไปดูเลยนี่ไงนางมะเหมียวมันท้องไม่มีพ่อผิดผี ผิดผีอย่างร้ายแรงนี่ เจ้าปู่เจ้าย่าผีปู่ผีย่า ต้องโกรธแน่ๆ
เดี๋ยว
เพราะมีกาลกินีเข้ามาในหมู่บ้าน
ท่านผู้เฒ่ารู้ได้ยังไงเนี่ยไอ้ปะดะ แกไม่บอกเขาใช่ไหมฮะ
โอ้
มึงไปบอกเขาใช่ไหม
เฮ้ยใจเย็นๆเราเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยแล้วนางมะเหมียวมันก็เป็นหลานข้าเรื่องอะไรก็จะไปบอกเขาเล่า เล่าให้เขาฟังเฉยๆ
มันไม่ได้บอกนะมันไม่ได้บอกคนในหมู่บ้านแต่ว่ามันเล่าให้เขาฟังเฉย มันก็ไม่ผิดนะ
นี่แกสองคนไปเข้าข้างมันทำไมเนี่ย